เอาเก็บไปหลายก็ได้
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ จะพามารีวิวเตียงครับ เป็นเตียงหกฟุตครึ่งครับ คูณหกฟุต ชมชม รอบๆด้านข้างครับ แล้วก็ชมท้ายเตียงหัวเตียงครับ เป็นไม้สักครับ
ไม่สักหายากเด้
แล้วก็ดูด้านท้ายครับ
เราบอกแล้วเราไม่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 
ท้ายเตียงมีลิ้นชักใบหนึ่งครับ ไว้เก็บของ ผ้าปูผ้าห่ม
ตกพาเรามาก็ได้นัดกัน
นี่เป็นหกฟุตครับ คูณหกฟุตครึ่ง
ว่าต้องแนะนำมานะ
หัวเตียงจะแกะลายครับ แกะลายดอกนิดหน่อย เป็นลูกฟัก
ลิซ่าโอ้ย ที่งานนี่กระดังเด้อด้วยนี่ ลิซ่าเนี่ย ที่จริงไม่ขายดี
เราไปดู ตัวที่ยังไม่ใส่ที่นอนครับ
ที่เขานั่นก็เขาก็นี่
นี่เป็นเตียงหกฟุตครึ่งครับ ท้ายมีลิ้นชักสองใบ
เราต้องพูดว่ามองเฮ็ดงานมอง
เป็นไม้สักครับ ในพื้นเป็นบล็อกบอร์ด
บอกเรามาเลย
มีตู้ข้างเตียง
ที่จริงมันสี่หมื่นเก้าเลย
ตู้ข้างเตียงก็มีลิ้นชักสองใบ
พอพอตก สี่หมื่นห้า เก้าอี้ ที่จริงมันตกละหกพันนี่ลดเหลือ
หัวเตียงเป็นลูกฟักครับ ลูกฟักรอบ
ละห้าพัน อันนี้สี่หมื่นห้ารวมทั้งหมดนี่มันสิอยู่ประมาณแปดหมื่นเก้าถ้ารถมาเดี๋ยวแปดหมื่น
มีสามฟุตครึ่งด้วยครับ
แปดหมื่น หายากเนี่ยก็ตั้งแบบได้ บ้าน บ้านหลังใหญ่ๆนะ
สามฟุตครึ่ง นี่ก็หกฟุตครึ่งครับ
เราเราหาเที่ยวแล้ว เรา จ่ายเขาหาเที่ยวเรา
คลิปนี้ก็แค่นี้ครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง จากวันชัย Channel ครับ สวัสดีครับ
ซื้อดอก